จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ 1-1 แพ้จานแฮมไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาแก้มือกับจานแฮมนะครับ โดยเราจะสร้างทีมงบ 230 ล้านนะครับ ไปแก้มือกับจานแฮมนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถแก้มือกับจานแฮมแล้วสามารถคว้าชัยชนะไปได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ และนี่คือตัวที่ผมจะซื้อในวันนี้นะครับ ก็จะมี พวกหลาย ๆตำแหน่งนะครับให้เลือก มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ เราจะใช้หน้าเป้าซานเชสผมจะซื้อเป็น เม็ดแดงเลยนะครับ เม็ดแดง เดี๋ยวผมจะดักซื้อไปก่อนนะครับ ไปครับ ตัวแรกของเรา แล้วก็มาทางด้านของ LW นะครับ เราจะใช้เป็น ตัวอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่า ไส้ในก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ คุณสมบัติก็ skill แฝงก็ดีนะครับ มีปั่นโค้งแล้วก็ ฝีเท้าต้อง101นะครับ มาครับ เราก็จะ ซื้อเป็น เม็ดแดงเลยครับ เราจะดักซื้อไป แล้วก็ทางด้านของ RW เราจะใช้เป็น ตัวอะไรไม่รู้นะครับ อีกแล้ว แต่เป็นตำนานฮีโร่นะครับ ก็ไส้ในก็ถือว่าใช้ได้นะครับ skill แฝงนี่แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ เราก็จะซื้อเป็น เม็ดแดงอีกแล้วนะครับ เราจะดักซื้อไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวงบเราจะไม่พอนะครับ ไปครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของ goalkeeper นะครับ ผมก็จะใช้เป็นแคมปอสนะครับ บอกเลยว่าถือว่าดีนะครับแคมปอส เราจะซื้อเป็น เม็ดม่วงนะครับ เม็ดแดงมันตั้ง 40 ล้านนะครับ ผมอาจจะไม่มีงบนะครับ เราก็จะใช้มัดเคตีเอานะครับ ผมมีมัดเคตั้ง 9 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีบวกโชว์นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะ มาที่กองกลางนะครับ CM เราจะใช้เป็นตำนานฮีโร่ ซึ่งชื่อผมอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่าเราจะซื้อเป็น ตัวนี้นะครับ ไส้ในก็ถือว่าใช้ได้นะครับ skill แฝงนี่จัดหนักจัดเต็มมากครับ แล้วก็ฝีเท้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การยิงการส่งบอลการเลี้ยงบอลนะครับ เราจะซื้อเป็น เม็ดอะไรดี เม็ดม่วงแล้วกันนะครับ เราจะดักซื้อเอา เดี๋ยวเราจะลองดักซื้อสัก 27 ล้านนะครับ มาดูว่าเราจะ สามารถซื้อได้หรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น ทางด้านของ CAM นะครับ เราจะใช้เป็นเซเนดีนซีดานนะครับ เราก็จะซื้อเป็น เม็ดม่วงนะครับ เราจะตีเองนะครับ เพราะถ้าเม็ดแดงมันก็ตั้ง 50 ล้านครับ บอกเลยว่างบเราหมดพอดีนะครับ ถ้าซื้อ เราจะ ดักสัก ราคา 28 ล้านแล้วกัน ตัดมาทางด้านของ CB นะครับ เราจะใช้เป็นพวกเนต้านะครับ บาเลซี่นะครับ แล้วก็ แบลนครับ แล้วก็วิดิกครับ แล้วก็ กอโดบ้านะครับ แต่ว่าผมจะดูนะครับว่าราคาตัวไหนมันถูกสุดนะครับ ผมก็จะซื้อตัวนั้นไปเลย มาครับ มาดูที่เนต้าก่อนนะครับ ผมจะซื้อสัก10 ล้านดีไหมเดี๋ยวงบเราไม่พอนะครับ อันนี้30 ล้านครับ เม็ดม่วง บาเลซี่ครับ วิดิก ซื้อเลย 20 ล้านครับ เดี๋ยวเราซื้อ RB ก่อนแล้วกัน โอ้โห ตัวนี้โคตรถูก เดี๋ยวซื้อเป็นเม็ดฟ้าแล้วกัน เดี๋ยวเราดักสักราคานี้แล้วกัน ไปครับ ดัก18 ล้าน ว่า LB ผมก็จะ แต่ว่า LB ผมก็จะมีงบน้อยมากครับ เราจะซื้อเป็นเม็ดเขียวแล้วกันไป อาจจะผิดพลาดนิดนึงครับ อาจจะผิดพลาดนิดนึงครับ ไปครับ ดักราคานี้ไปเลย แพงสุด ไม่เอาครับ ผมเอา ดีมาโคไปเลย เราต้องดักซื้อเอานะ เราต้องดักซื้อเอานะ ไปครับ แพงสุดเลย 5,740,000ครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือกองกลาง CM ผมแบบ ไอ้ตำนานฮีโร่ไอ้ตำนานเนเธอร์แลนด์ครับ ก็คือมันดักซื้อไม่ได้นะครับ ก็คือผมก็เลยจะเปลี่ยนมาใช้แพทริกเวียร่าแทนนะครับ ก็คือ เราจะซื้อเป็นเม็ดม่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีเองนะครับ เราจะซื้อเลยนะครับ ที่ราคา 26 ล้านนะครับ 900,000 เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่นักเตะเรา ซื้อครบหมดทุกตัวแล้วนะครับ ไปดูกันเลย และนี่ก็คือทีม OVR 98 งบ 237 ล้านครับ
A few moments later.
มาครับ เรามีมาร์เคทั้งหมด 9 ตัวนะครับ เราจะมาตีบวกกันเลยนะครับ อันนี้ติดอยู่แล้ว 100% นะครับ โอเคครับ ติดอยู่แล้วอันนี้ โอเคครับ เม็ดฟ้า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสักเม็ดม่วงพอนะครับ 50% ครับ ขอให้ติดนะครับ ถ้าไม่ติดผมจะไปตีตัวอื่นละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาดทุนมากกว่านี้นะครับ ไปครับ กดไปเลย ติดไหมครับ และไม่ติดครับ ขาดทุนไปละ1ตัว เดี๋ยวเราไปตีตัวไหนดี เอาเป็น แพทริกวิล่าแล้วกันครับ 20% จะติดหรือเปล่า มาครับ 20% ครับ จะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปครับ กดไปเลย และยืนยันเลยครับ พึบ สัวแล้วครับ ไม่ติดไง อีกตัวหนึ่งครับมันจะเป็นอะไรไปนะครับต้องลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ไป 20% ครับต้องติดแล้วแหละจังหวะนี้ ฟึบ ไปเลย โอ้โห เราจะขาดทุนไหมเนี่ย มาร์เคเราเหลือตั้ง5ตัวแล้วตอนนี้ ไปครับตัวนี้ไม่ไหว ซีนาดีนซีดานครับ ไปครับมาร์เค เหลืออีก5ตัวเท่านั้นครับ เม็ดแดง 20% จะติดหรือเปล่าขอให้ติดเถอะขอร้อง มายืนยันไป วันนี้คือผมไม่ดูนะคือผมไม่ดูหน้าจอ โอ้โห มาร์เคผม จะหมดละ อีก4ตัวนะครับไปเลย ถ้าเราตีการันตีมันก็ได้นะแต่ว่า เราจะเอาแบบ ลุ้นครับแบบลูกผู้ชาย ไปครับ 20% ฟึบ แล้วกดไปเลยผมไม่ดูหน้าจอนะผมไม่ดูหน้าจอ โอ้โห มาร์เคผม เหลืออีก3ตัวเท่านั้น เดี๋ยวเราไปตี แคมปอสดีกว่า มาครับแคมปอสต้องติดแล้ว ขอเถอะครับ 20% มันก็ไม่ได้น้อยนะ มาครับไป กดไปเลย ฟึบ โอ้โห ลูกนี้ผมตีการันตีดีกว่าโอ้โหมาร์เคผม เหลืออีก2ตัวเท่านั้น 20% เหลืออีก2ตัว ถ้าตีไม่ติดเหลือตัวเดียว จะตีตัวไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าตีไปก่อนเถอะ ฟึบผมไม่ดูหน้าจอ โอ้โห อะไรเนี่ยครับไม่ติดสักตัวเลยเหรอ มาร์เคผม มาครับ ตี ไป 50% ต้องติดแล้วแหละ จังหวะนี้ ผมไม่ตีละ20ไร้สาระ ตี50ดีกว่า ไปครับต้องติดละผมไม่ดูหน้าจอ ต้องอย่างนี้แหละ สวยครับ มาครับแพทริกวิเอล่า ส่งให้กับซานเชส เอา สวนแล้วครับโดนสวน สวนแล้วอานายหลุด ฟึบ โอ้โหอานาย ไปครับ ซีดานครับ วิเอล่า ซานเชสครับวิเอล่าครับส่งคืนมา ฮารัสลิน ใช่ไหม มาครับซีดานครับแล้วก็อีตำนานเยอรมัน ไปครับจังหวะนี้ปั่นโค้งเลยไหม ฟึบ ฟึบจังหวะนี้ซัด โอ้โหเข้ามือไม้เมยองเป๊ะๆ
Yeah, boy.
เนต้าไปสกัดเสียบ โอ้โห สวยละ นั่นไง ผมว่าละ ไปครับยาย่าโตเล่สวยละ ทีมงบ230ล้านผม เสียตังค์ฟรีหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับก็คอนเทนต์ สวยละ โหจานแฮม สวยแล้วครับอานาย อีกละ นี่ไง โดนยับเลย เอากดผิด ฟึบไปซานเชส ซีดานไป ฟึบฟึบไป ติดติดอีก ฟึบเวียล่าซัดลูกนี้คมๆเอา เมื่อกี้อะไรเนี่ย ชนคานอีก What the fuck? โอ้โห เสียดายจัดเมื่อกี้ เอา สวยแคมปอส ให้มันได้หน่อย โอ้โหมันโหดจังวะอานายเนี่ย สวยแล้วครับซาร่า มาแล้วครับสับมา เปิดเข้าในไหมหรือว่าปั่น สวยละสวยวิดิกสวยอ่ะ เอา แล้วคือผมก็ไม่ได้ซื้อไอ้ skill move ด้วย เอาซาร่า ไปแคมปอส คว้างไป เอาสวยละ อานายมาไปครับสกัดเนต้าไป ฟึบสวย คุ้มหน่อย ซื้อมา20ล้านเนต้า ไปครับเอา สวยแล้วครับ ยัง ไปครับเตโอ ดานี่อัลมอลครับ อานายอองลีครับ สวย ไป สวน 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 สวนจานแฮมสวนจานแฮม โอ้โห หลังจานแฮมนี่โคตรเหนียว เฮ้ย สวยเปิดมา เอาส่งผิด ผมกดส่งรัวเกินไป สวยแล้วครับอองลีมาแล้ว เปิดมาเข้าแน่นอน สวยละ 5-0